เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมนะนะผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้อยู่กับ CAT สามสองศูนย์ NEXT Gen เหมือนเดิมแล้วกันผมกับงานตัว ขุดคลองครับผมนะ ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับผมนะ <laughs> นะผมหลังจากที่เราขุดมาได้นิดหนึ่งนะครับผมนะก็ไปพักรับประทานอาหารกินข้าวนะผมเป็นวันกันเลยทีเดียวนะผมนะ <laughs> นะครับผมยังไม่ไปถึงไหนเลยครับผมโอ้ ตายเถอะ ก็เดี๋ยวขุดยาวไปถึงนู้นเลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะคลิปที่แล้วเราเสียเวลากับการย้ายนะผมนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยว ลุยกันเลยครับผมหลังจากที่ไปกินข้าวมานะผมนะโอเคนะครับก็ดูมุมมองภายในนะผมแล้วก็ดูมุมมองการขับแบบสมจริงแล้วกันนะผมทำไมผมร้อนอย่างไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิดพัดลมแป๊บนึงครับผมร้อนที่ผายเลยเลย มาผมนะตอนตอนนี้ก็เปิดพัดลมเรียบร้อยนะครับร้อนนะผมคลิปนี้มันจะอัดยาวนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอ่อ สตาร์ทเครื่องยนต์นะผมแล้วก็ดูมุมมองการขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผมนะเอาจอยออกก่อนแล้วกันนะผมนะมา ปืนเร่งเครื่องเลยผม นะครับผมไป นะจ้วกันเลยทีเดียวนะครับผม แฟบโอเคโอ้รถเร็วมากเลย ขับนิ่มมากเลยว้าวนิ่มมากนิ่มมาก เดี๋ยววันนี้ทำงานเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะ คือเอาออกให้หมดเลยครับพวกอ่า พวกดินที่มันติดคลองนะผม เพื่องานเพื่อเวลาฝนตกมันจะได้ระบายน้ำได้สะดวกนะทุกคนนะ นะครับนี่โอเค คือแบบ ผู้ใหญ่บ้านเราผู้ใหญ่บ้านเขาให้มาตักออกเนาะ นะครับผู้ใหญ่บ้านเขาให้มาตักออกจะได้แบบว่า เออมันจะได้โล่งๆจะได้เวลาน้ำเวลาฝนตกมันจะได้ไหลสะดวกหน่อยนะครับผมนะ เราก็ทำการเอา Cat Next Gen นะผมมาทำการขุดออกให้แล้วกันนะผมนะนี่ ก็เป็นงานชั่วโมงนะครับทุกคน งานชั่วโมงพยาบาลกับผมก็รู้จักกันดีนะครับทุกคนนี่รู้จักกันรู้จักกันตอนไหนวะเนี่ย โอเค เวลาจะเกลี่ยก็ทำให้มันไอ้ทำไม่ไม่ให้มันจมเนาะนะครับผม เราจะเกลี่ยดินนะครับ รถเร็วมากทุกคนผมเร่งเครื่องขึ้นอีกนะครับ เนี่ยตามจริงทำงานแบบนี้ไม่ต้องเร็วก็ได้นะ ช้าๆก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใจร้อนครับผมนะใจร้อนมากครับไม่เอาแบบเร็วๆไปเลยแล้วกันแล้วผมนะ คือวันนี้จะดูมองในทั้งข้างในตลอดเลยนะทุกคน ฟู แฟบโอเค ปอดตอดไปเลย ปึ๊บโอเค นี่ครับผมก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปดูมองข้างนอกกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ นี่อย่างเช่นตอนนี้นะครับก็มาดูมองข้างนอกหน่อยนะครับผม นี่ครับกับงานขุดคลองระบายน้ำนะทุกคนครับนี่งานขุดคลองระบายน้ำนะครับ อยู่แค่สามสองศูนย์ next gen นะครับผม สามสองศูนย์นะไม่ใช่สามสองสาม นี่เทไปเลย มีปลาบ่พี่น้องมีปลาบ่ <laughs> เออ คือผมจะพยายามขับมันสมจริงนะครับทุกคน ก็ โอ้รถแม่งรถเร็วมากครับ ถ้าจะขับเป็นสมจริงต้องขับมุมมองนี้ครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเหยียบอันนี้ดิ เออเดี๋ยวใจเย็น อย่าพยายามอย่าโดนดินนะครับอย่าเวลาสวิงอย่าโดนดินนะรถมันกระแทกได้นะครับทุกคน เออ นี่นี่เห็นไหม โดนดินนะ คือบังคับเร็วเกินไงนะผมนะ บังคับเร็วเกินนะครับ ปึ๊บนี่ครับผมก็เกียร์ไว้ข้างๆนะครับทุกคน โอ้ รถรถเร็วมากเลยนะ ปุ๊บ นี่ บิดให้มันตรงๆหน่อยนะครับ รถเร็วมากรถหนามนี่ไม่เอาออกเลยเลยเหรอลูกพี่ รถหนามนี่ไม่คิดจะเอาออกเลยเหรอเนี่ยพี่ เฮ้ยรถเร็วนะแต่ว่าอาร์มอาร์มออกกับอาร์มเข้านี่มันช้านะทุกคนนะ มันก็เลยไม่รู้สึกไม่ทันใจวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะ <laughs> นะผมอาร์มออกอาร์มเข้าช้าเฮ้ยผมอยากติดฟิล์มมากเลยนะรถคันนี้ แหมถ้าติดฟิล์มดำๆนี่สวยมากนะ ติดแบบหมายถึงติดติดด้านข้างอะเนาะเหลือไว้แต่ด้านหน้านะครับ นี่ถ้าติดฟิล์มจะสวยมากนะครับ ว้าวโอเค เจ็บเจ็บ คือรถรถคันนี้มันบังคับไม่ค่อยตามมือสักสักเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ถามว่าบังคับดีไหมดีนะครับนิ่มนิ่มมากบังคับดีมากนะทุกคนนะผมอัดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคอัดอยู่นะครับผมนะนึกว่าไม่ได้อัดแต่ว่าพูดคนเดียวครับผม ไอ้เดี๋ยวไอ้พวกโอ้โหมึงลงเร็วเกินลูกพี่ ไอ้พวกขอบขอบทางเดี๋ยวค่อยไปเก็บกันทีหลังแล้วกันนะครับ นิ่มมากครับทุกคน นิ่มมากครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปให้ถึงนู่นเลย เอาไปถึงเอ่อสุดนู่นเลยนะครับ มึงจะเดินกลับไปทำไมล่ะไอ้บ้า เออ ปึ๊บนี่ นะครับค่อยๆขุดไปนะครับผม เจอค่อยๆขุดไปสบายๆนะครับผม ปึ๊บ จวดเลยครับผม จวดเลยครับผมจวดเลยครับปึ๊บอ่า สบายสบายชิวๆเลยมั้งล่ะนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำครับทุกคนครับแอร์เย็นฉ่ำครับนั่งในนี้ไม่ต้องห่วงครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับ เนี่ยรถใหญ่ๆกับงานเล็กๆครับทุกคน ปื้อเห็นไหมเร็วไหมเร็วอยู่นะ รถใหญ่ๆกับงานเล็กๆครับนี่ ปื๊บนี่ปื๊บโอ้ยอย่าเด้งดิลูกพี่อย่าเด้งดิอย่าเด้งดิ เอากดตัวเอ็กดีกว่า จะได้รถจะได้ไม่เด้ง นะครับ <coughs> จืดนี่เกียร์เกียร์เสมอกันนะผม นี่หลังจากที่เราทำถนนเสร็จเราก็มาทำงานตัวนี้นะทุกคนนะ คืองานเหลืออีกเยอะมากนะครับนี่ รถเร็วมากเลยทุกคน เร็วมากเลยครับ เร็ว เร็วจริงเร็วจังนะเนี่ย ชอบมากครับ รถเร็วๆแบบนี้ แบบงานออกไวมากครับตักดินใส่น้ำอยู่มาเถอะถอยมาเถอะนะครับผม บอกได้เลยว่าถอยมาเถอะนะครับนะบอกได้คำเดียวนะครับ ถ้าเร็วขนาดนี้นะ จับคู่กับจอยตัวนี้เนี่ยโอ้โห สบายครับทุกคนนะสบาย นะครับ เนี่ยเพลินๆชิวๆเลยครับผมปึ๊บลากออกไป แป๊บนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะผมนะ <coughs> ฟืบ แป๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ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  <coughs> ไปไปถอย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  เอ๊ะแล้วทำไมรู้สึกผมยืนไม่ตรงวะช่วงนี้ <laughs> นะครับผมนะ โอเค นี่มันตูดมันจะติดไอ้นี้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ติดนะ ติดลวดหนามไม่ติดไม่ติดโอ้ห่างเยอะเลย แหว เป็นโคตรเร็วอะทุกคนดูดิ รถอย่างเร็วเลยครับนะงานออกเร็วมากครับ นี่ครับเดี๋ยวไปต่องานอื่นต่อแล้วทุกคนนะ มันมีงานขุดคลองอยู่ในเมืองอยู่นะครับ นะเดี๋ยวพาไปขุดนะครับ เอาบุกกี้ตัวนี้แหละไปขุดนะครับผม บุกกี้ตัวนี้ทำได้ทุกทำได้ทุกอย่างครับ โอ้โหแม่งเร่งเครื่องอย่างแรงครับ เครื่องอย่างนิ่มครับทุกคนครับ เร่งเครื่องแรงแต่เครื่องอย่างนิ่มเลยอ่ะโอ้โห รถโคตรดีอ่ะ ปึ๊บนี่ ปึ๊ นี่ นี่ครับผม เสียงเครื่องนิ่มมากทุกคนครับ เสียงเครื่องเสียงปั๊มนะ เสียงปั๊มหอนอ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 อนนะครับผม เอาออกไหมต้นไม้ต้นนี้เอาออกไหมผู้ใหญ่บ้าน ออกไหมออกไหมโอ้ออกว่าผู้ใหญ่ไหมผู้ใหญ่บ้าน มาบอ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 โอเคโอเคไม่ออกโอเคครับผม ไม่ออกนะ คือ Cat Next Gen อ่ะเออไม่ไม่ไม่ต้อง Cat Next Gen ก็ได้ Cat ทรง Next Gen อ่ะคือตัวจริงนะ ผมเคยเห็นอยู่นะแต่ว่าผมไม่เคย ได้สัมผัสในการที่จะลงไปถ่ายนะคุณ คือถ้าผมเห็นอ่ะผมจะลงไปถ่ายทันทีเลยคือแบบผมชอบมากครับ body มันสวยมากครับ คือผมไม่มีโอกาสได้ลงไปถ่ายลงไปเจอที่ผมเคยเห็นนะแต่ว่า เคยเห็นตามถนนนะตามเขาเขาก่อสร้างนะตามที่เขาทำ ทำงานทำถนนน่ะนั่นแหละเคยเห็นอยู่แค่นั้นแหละ นะ <laughs> ครับผมแต่ว่าไม่เคยลงไปถ่ายนะครับผมอยากลงไปถ่ายอยู่นะครับ อยากไปถ่ายมากเลย นะครับผม คือใครอยู่แถว โคราชบัวใหญ่ก็ คอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะถ้า มี Cat Next Gen นะ <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะผมนะ ผมอยากเห็นมากนะครับ ไม่ต้อง Cat Next Gen ก็ได้ Cat ที่ Cat แบบ Cat ทรงเนี้ย ทรงทรงใหม่เนี่ย Cat ตัวใหม่เนี่ย Cat ทรง Next Gen เนี่ย คือชอบ body มันเนี่ยดูดิ body แม่งยังสวยเลยนะทุกคน body สวยงามมากนะครับเนี่ย ไม่ ลอกคลองครับผมลอกคลอง คือน้ำเริ่มไหลสะดวกแล้วนะผมนะนี่ เนี่ยครับผม ตามจริงเอาแมคโครเล็กมาก็ได้นะไม่ต้องเอาแมคโครใหญ่นะ แต่ว่าแมคโครใหญ่มันว่างพอดีไงก็เลยเอามาเลยนะครับ ตามจริงเอาร้อยหกสิบมาก็ได้ อ่าเอ้ยผมมีตัวโคมัสุสองร้อย สองหนึ่งศูนย์อ่ะตัวใหม่นะทุกคนเป็นอ่าตัวตัวใหม่มันจะสวยกว่าเดิมนะครับ คือใครอยากดูก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันนะครับผม คอมเมนต์เลย ใครอยากดูถ้าคอมเมนต์เยอะจะได้ดูเร็วครับผม แต่ถ้าคอมเมนต์น่ะไม่ค่อยเยอะจะได้ดูช้านะครับ ใครอยากดูก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับใครดูถึงนี่บ้างแล้วเนี่ยฮะผมบ่นอะไรเนี่ยใครดูถึงนี่บ้างแล้วเนี่ยคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะผมใครดูถึงนี่บ้างแล้ว นะ ถ้าถ้าดูถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าอยากดูโคมาสู่ตัวใหม่หรือเปล่านะครับ แป๊บ นี่ คอมเมนต์นะผมผมอ่านทุกผมอ่านทุกทุกคอมเมนต์เลยนะครับ คืออ่านหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าคอมเมนต์ด่าหรือคอมเมนต์ชม <laughs> คอมเมนต์อะไรก็อ่านหมดนะครับผมแต่ผมบางทีคอมเมนต์มันเยอะเกินไปผมยังไม่ว่างตอบนะ นะครับผม คือตอบเป็นบางคอมเมนต์นะทุกคน นะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันโผล่เยอะเกินไปนะครับวางไว้สูงๆนะใครป้าไหนมาปลูกผักไว้ตรงนี้วะโดนต้นไม้ ป้าปลูกผักไว้นะทุกคนนะ ผมจะเอาให้สุดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวดูเวลาก่อนมันจะพอหรือเปล่าอันนี้คือแบบเร่งเครื่องเร็วมากเลยนะเนี่ย เร่งเครื่องแบบเร็วมากเลยนะดูดิรถอย่างเร็วเลยเนี่ยดูดิ นะครับผม รถเร็วมากนะครับเนี่ย ดู ดูก็รู้ว่าเร็วขนาดไหนดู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 ดิโอ้ย เร็วยิบหายไปพอดเลยนะครับ เร็วซะเหลือเกิน ฟอดฟอดเลยครับผมเสียงปั๊มโอ้โห สุดยอดไปเลย คือเสียงเครื่องนี่เร่งเร่งแล้วนะทุกคนคือเร่งเครื่องแล้วนะอันนี้คือเสียงเร่งเครื่องแล้วเนี่ยนี่อันนี้ถ้าเสียงผ่อนเครื่อง เสียงผ่อนเครื่องจะเป็นแบบนี้ครับนะมันจะแบบ มันจะเบาๆนะทุกคนนะพอเร่งเครื่องปุ๊บ ปูมันเนี่ยมันจะปืดปืดเนี่ยมันจะแบบนิ่มมากนะ โอ้นิ่มมากเลยครับเร่งเครื่องนิ่มมาก ปืด แฟบนี่ครับผมรอได้กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบสามนาทีหูเหลืออีกตั้งเยอะ เด็กเหลือไกลแค่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิงไปดูก่อนเดี๋ยวทำตัวนี้เสร็จก่อน แฟบนี่ครับผมดูเพลินๆไปชิวๆเพลินๆนะทุกคนนะ นะครับ ผมอยากเจอมากเลยอยากเจอตัวจริงมากเลยอยากเจอแบบเจอใกล้ๆอ่ะอู้ได้ไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย ว้าวถ้ามีเสียงเอวสวิงด้วยจะดีมากเลยนะ <laughs> แบบดังฟอดฟอดโอ้ยสมจริงมากเลยนะ แต่แค่นี้ก็สมจริงมากพอแล้วนะครับผม มี สีบุ้งกีถลอกด้วยนะไอ้สีไม่ใช่สีบุ้งกีสีแท็กนะครับผมสีตรงแท็กแหละถลอกด้วยนะครับ สมจริงมากครับ ปึ๊บนี่ แวบนี่ครับเกียร์มันเนียนๆนะครับผม คือบุ้งกีก็มันมันก็เหมือนของไทยแหละแต่ว่าไทยมันจะ ไทยมันจะมีห้าฟันเนาะ ไทยมีห้าฟันบุคือบุ้งกีตัวเดียวกันเลยทรงเดียวกันเลย หนึ่งจุดสองคิวนะทุกคนนะหนึ่งจุดสองนะครับ หนึ่งจุดสองคิวนะครับ แต่ถ้าเป็นสามสองศูนย์ จี ซี จะเป็นยี่สิบตันนะทุกคนยี่สิบตัน ตัวยี่สิบตันนะครับแต่ถ้าเป็นสามสองสาม จี ซี จะเป็นตัว <coughs> ตัวยี่สิบสามตันนะครับ ต่างกันต่างกันที่น้ำหนักนะครับแล้วก็ ออปชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับเท่าที่ผมรู้คร่าวๆนะ แต่ผมก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับ ผมขับผมขับแค่ในเกมไงโอ้ยเหี้ยผมขับแค่ในเกมนะครับผมไม่ได้ขับของจริงนะ ครับผม แฟบนี่โรยไป โอ้เร็วมากครับรถเร็วมาก เร็วแต่นิ่มนะทุกคนนะเร็วแต่มันนิ่มมันมันไม่กระชากอ่ะ มันแบบไม่ไม่กึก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 ไปมันค่อยๆฟืดจวดฟืดจวดไป <laughs> ประมาณนั้นฟืดจวดคืออะไรวะ <laughs> มันแบบมันค่อยๆไปอ่ะนะครับมันไม่กระชากมันไม่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กไปเลยนะ นะสังเกตดูได้นะทุกคน สังเกตดูได้นะครับ ตอดตอดตอดมีเสียงออดตัวเดินเลยนะ เอาให้เสร็จไปเลยเอาให้เสร็จไปเลย เร่งงานนะผมเร่งงานนะครับเร่งงาน <laughs> นี่ครับโอ้ต้องต้องแบบ ต้องต้องบังคับให้ทันนะถ้ารถมันเร็วขนาดนี้ นะผมต้องต้องใช้แบบใช้ความชำนาญนิดนึงอะต้องบังคับให้ทันนะนี่นะผม ต้องบังคับให้ทันนะนี่ รถมันเร็วจัดเลยอ่ะ เออ เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกอะไรวะเนี่ย แวบ นี่ครับผม ปึ๊บ วางไว้ข้างบนเลยครับ ปึ๊บลอกมาวางไว้ข้างบนเลยครับผม แอบ นี่เดี๋ยวมันก็ไหลลงคืนเหมือนเดิมครับพอไหลลงคืนปุ๊บผมก็ได้มาขุดอีกนะผมได้ <laughs> มันเป็นเทคนิคครับผมเทคนิคงานหางานนะผมนะเดี๋ยวมันก็ไหลลงมาคืนเหมือนเดิมวางไว้ใกล้ๆแถวๆนี้นะผมนะ <laughs> ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยนี่งานชั่วโมงนี่เราทำแบบเร็วมากเลยนะเนี่ย เนี่ยเร็วมากเลยนะ เดี๋ยว ตรงนั้นยังยังไม่ได้ ปึ๊บ เนี่ยงานชั่วโมงคือแบบทำเร็วมากเลยนะ คือผมเร่งเครื่องแบบเครื่องเร่งเครื่องเร็วมากเลยนะ รถเร็วมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม เอาเฮียเดินผิดอีก ต่อต่อ ปึ๊บนี่ เลยเลยสวิงเลยนิดนึงครับทุกคนครับ <laughs> ไม่มีปัญหา ผมว่าจะเอาให้เสร็จมันจะเสร็จหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เดี๋ยวได้ฟาร์มยี่สิบสองมาเดี๋ยวพาไปขุดสระนะครับผมนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะผม <laughs> แป๊บนี่ จวดกันเลยจวดกันเลย ปึ๊บ เฮ้ยจะเสร็จแล้วนี่หว่าเอาเสร็จไปเลยนะครับผม จะเสร็จแล้วเฮ้ยมันโดนตูดมันโดนในนี้หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยโดนเต็มๆเลยนี่หว่าเย็ดเก้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนมันโดนมันโดนมันโดน ประมาณนี้ไม่โดนนะผม จำไว้นะประมาณนี้ไม่โดน ประมาณนี้ไม่โดนนะครับ จวดครับผมจวดจวดกันเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ ฟืบนี่ครับผม ขับไมคโครครับขับไมคโครแบบจอยสมจริงครับผมนะ จอยสมจริงไปเลยแล้วกันนะผม นี่ แฮบนี่ ทำไมมันอันนี้วะเนี่ย เริ่มน้ำน้ำเริ่มไหลสะดวกเลยไหมเออ นะเราก็ได้บุญไปด้วยได้แบบได้งานไปด้วยนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วลูกพี่เจนเจนเจน รอแป๊บรอแป๊บ คลิปนี้เนี่ยนานจัดเลยทุกคนเอ้ยไม่ใช่เร็วเร็วมากเลยนะทำงานเร็วจัดเลยครับ นี่ครับผมใครบอกว่า Cat สามสอง ศูนย์ Next Gen ไม่เร็ว Cat เดี๋ยวนี้ Cat ตัวใหม่เริ่มเร็วแล้วนะทุกคนเร็วเร็วมากๆเลยนะครับ Cat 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 ที่ออกมาใหม่เนี่ย Cat รุ่นใหม่ๆเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยเร็วนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำไมเดินเบี้ยวอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวพามาร์คเทนมาทำงานด้วยแล้วกันนะครับผม พามาร์คเทนไปทำงานด้วย มาร์คเทนเราไม่ได้ออกงานหลายคลิปแล้วนี่หว่าเย้เก้ เดี๋ยวพามาร์คเทนไปทำงานดีกว่าวะ เจ้ามาร์คเทนนะผมน้องมาร์คนะผมน้องมาร์คของเรานะผม วาย เอ็น สิบห้านะครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้มัน เอ่อ วาย เอ็น สิบห้าปั๊มเอ่อ K เค ห้า วี เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันเป็น เค เจ็ด วี หมดแล้วนี่หว่า ปั๊ม เค เจ็ด วี นะทุกคน มันแตกต่างกันยังไงก็ไม่รู้นะ จะเสร็จแล้วทุกคนจะเสร็จแล้วนะครับผม น่าได้กี่นาทีวะเนี่ย ยี่สิบเอ็ดนาทีไอ้เหี้ยนานจังวะ โอ้โหต้องได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โหเพลินจัดครับทุกคนครับแน่ว่าจะเอาให้เสร็จไม่เสร็จนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อครับอุ้ยมีเห็ดด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ